สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดกันต่อนะครับ มาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาดีใจเป็นอย่างมากที่สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้ โดยเขาก็ตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ทำผลงานได้ดีต่อไป สำหรับเมื่อคืนต้องบอกเลยนะครับว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว โดยทำคนเดียวไปถึง สอง ประตูเลย และอีกหนึ่งลูกก็เป็นของแอนโทนีนั่นเอง มาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับได้คืนฟอร์มเก่งมาแล้ว โดยเขาออกมาพูดว่าสโมสรอาร์เซนอลเริ่มต้นได้ดี นั้นหมายความว่าเราจะต้องเจองานที่ยากมากๆสำหรับพวกเราเขาเป็นทีมที่ดี เรารู้ว่าจะต้องเล่นกันแบบไหน เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบพวกเขาเขาทำได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองเกมและทักษะส่วนตัว ในช่วงแรกเราไม่สามารถครองเกมได้ แต่เราก็สามารถทำได้ดีขึ้นในช่วงหลัง เราโชคดีมากๆที่มีนักเตะอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์สและคริสเตียน เอริคเซนในทุกครั้งที่เขาได้บอลเราพยายามที่จะวิ่งเพื่อให้เขาจ่ายบอลให้เรา ซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีเป็นอย่างมาก หลังจากที่เราได้หนึ่งประตู เกมมันก็ดีขึ้นมากแล้วจะต้องทำประตูให้มากกว่านี้ ผมก็เป็นคนยิงได้สองประตู แต่มันน่าเสียดาย เราน่าจะได้เพิ่มอีกหลายลูก เราต้องทำงานหนักกันต่อไปเพื่อรักษาฟอร์มการเล่นนี้เอาไว้ มาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้นั่นเอง งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย